ดวงประจำวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนที่เกิดวันอาทิตย์ ด้านการงานงานก็ไม่หนักอะไรมากนะครับแต่ปัญหามันจะอยู่ที่คน ทางด้านการเงินมีเงินพอใช้สบายๆแบบไม่ต้องรอคอยความหวัง ในด้านความรักคนมีคู่คอยเอาใจกันดีและมีการส่งเสริมกันเป็นอย่างดีอีกด้วย ส่วนคนโสดมีตัวเลือกมากอยู่นะแต่คุณก็ควรเลือกใครสักคนสิครับดีกว่าอยู่แบบไม่มีใครนะท่าน คนที่เกิดวันจันทร์ ด้านการงานงานมีน้อยแต่ผลงานการได้รับคำชมเกินความคาดหมาย ทางด้านการเงินรายได้ดีแบบนี้อยากให้มีไปนานๆจัง ในด้านความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์เหมือนตามกันไม่ติดและความหวานที่มีให้กันไม่มากเท่าไหร่ ส่วนคนโสดอาจได้เจอคนที่ถูกใจในที่ห่างไกลจากที่คุณอยู่ครับผม คนที่เกิดวันอังคาร ด้านการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้และจะส่งผลดีอย่างคาดไม่ถึงในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยครับผม ทางด้านการเงินมีช่องทางการสร้างรายได้มากมายและจะมีโอกาสดีเข้ามาอีกด้วย ในด้านความรักคนที่มีคู่ทำไมคนรักเราไม่เหมือนเดิม แล้วความน่ารักก็เหมือนกัน ส่วนคนที่โสดในการเดินทางครั้งนี้โอกาสดีอาจได้พบเนื้อคู่ครับผม คนที่เกิดวันพุธ ด้านการงานงานไม่หนักครับช่วงนี้แถมยังเป็นผลดีงานนี้เข้าตาผู้ใหญ่แบบเต็มๆส่วนการเงินมีรายได้เข้ามาแบบไม่ทราบที่แน่ชัดควรระวังจัดการเงินให้ดีด้วยนะครับผม ทางด้านความรักคนมีคู่คนรักอะไรนิดอะไรหน่อยก็คอยแต่จะให้ช่วยเหลือแบบนี้ไงความสัมพันธ์จึงเหนียวหนึบ ส่วนคนโสดเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้นะครับถึงความสัมพันธ์จะไม่ค่อยชัดเจนก็ตาม คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ด้านการงานชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละครับทำดีมีคนชมอีตอนเราพลาดแค่ครั้งเดียวนี่แหละซ้ำเติมกันเลยครับ ด้านการเงินเงินที่รออยู่กำลังจะมาแบบนี้ทำให้โล่งใจขึ้นมาทันทีเลย ส่วนความรักคนมีคู่คนรักคุณดีเกินคาดนะบอกให้แถมมีฟังก์ชันเสริมอีกต่างหาก ส่วนคนโสดด้านความรักกำลังพัฒนาครับแต่ช้าหน่อยอาจเป็นเพราะความใจร้อนด้วยหรือเปล่าไม่รู้ คนที่เกิดวันศุกร์ ทางด้านการงานต้องมีความทุ่มเทกว่านี้ให้มากๆนะครับผมผลงานและความสำเร็จมันจะได้เกินหน้าเกินตากว่าใครๆเป็นแน่ ทางด้านการเงินพอมีเงินเข้ามาหน่อยก็มีคนเดือดร้อนเข้ามาหาทันทีพอสมใจเขาแล้วก็จากไปแบบหายวับทันที ทางด้านความรักคนมีคู่ความรักอาจไม่ค่อยหวานเหมือนใครๆแต่ลึกๆในใจแล้วรักกันยิ่งกว่าคู่ไหนๆส่วนคนโสดได้เจอคนที่เข้าใจรู้ใจกันเป็นอย่างดีเหมือนเคยมีความรักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน คนที่เกิดวันเสาร์ ด้านการงานความสำเร็จนั้นรอคุณอยู่เบื้องหน้าแล้วครับเพียงแต่ต้องยากหน่อยกว่าจะได้มันมา ในด้านการเงินยืมไปแล้วไม่ได้คืนหรือกว่าจะได้ยากเอาการนี้มันเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับคุณ ส่วนเรื่องความรักคนมีคู่คนรักคุณเป็นคนชอบจัดระเบียบแต่ตัวเองกลับทำไม่ได้ซะงั้น ส่วนคนโสดอยู่คนเดียวได้ไม่เหงาเพราะมีความสุขในตัวเองซะอย่าง